สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลดินเนอร์ครับ มื้อฟุตบอลที่คุณไม่ต้องรอเก้ออีกต่อไปกับผมต้องพัทนีนะครับเอาละครับวันนี้พูดถึงนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มาเจาะนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าวันนี้หลายๆ คนน่าจะพุ่งเป้าไปที่การแข่งขันฟุตบอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วกันนะครับ แบบไม่ต้องยืดยาวนะครับ วันนี้คู่แรกต้องบอกว่ามาวิเคราะห์วิจารณ์ไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะว่าติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยจะมาวิจารณ์นะครับ3คู่ที่จะแข่งขันกันนะครับ วันนี้ก็จะมีไล่เรียงกันไปนะครับ ตั้งแต่3ทุ่ม5ทุ่มแล้วก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับ วันนี้นะครับแน่นอนว่าวันนี้หลายๆ คู่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนุกเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเราไปพูดกันถึงคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่เรียกว่าไม่ใช่ยากเย็นเท่าไหร่ของเจ้าบ้านนะครับ นั่นก็คือการเจอกันของทางด้านไบรตันซึ่งจะพบกับอาร์เซนอลในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยอันดับของอาร์เซนอลนะครับหลังจากแพ้มานะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ก็ตอนนี้ตกไปอยู่ที่ 9 แล้วนะครับ ส่วนทางด้านไบรตันนะครับที่เรียกว่า ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับไบรตันนะครับ ก็เพิ่งเสมอกับวูฟแฮมตันมานะครับ0-0ในเกมเยือนนะครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ก็ต้องเรียกว่าน่าจะมุ่งมั่นตั้งใจกันทีเดียวนะฮะอันดับของทั้งสองคนก็2ทีมก็คือนั่นนะครับไบรตันอยู่อันดับที่ 15 นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 9 นะครับเอาละครับเราไปดูความพร้อมของเรียกว่าไบรตันก่อนเลยดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านความพร้อมของไบรตันนะครับ ต้องบอกว่าล่าสุดนะครับพวกเขานะครับ ถือว่าสภาพทีมเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะครับ คนเดียวที่เจ็บก็คือโจเซ่ อิสเกอาโดนะครับ ส่วนผู้เล่นตัวอื่นๆเนี่ยของแกรมพอตเตอร์เนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับ โดย 11 ตัวแรกของทางด้าน Brighton and Hove Albion เนี่ยก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 และตัวหลักนะครับก็คือตัวเดิมๆนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านแมตตี้ไรอันนะครับแนวรับ 4 คนนะครับแบ็คขวาเป็นมาตินมอนโตยาคู่เซนเตอร์เป็นอดัมเว็บสเตอร์คู่กับลูอิสดังส์นะครับส่วนแบ็คซ้ายครับเป็นแดนเบิร์นส์ครับซึ่งเป็นกองหลังจอมโยงเลยนะครับส่วนกองกลางครับโอ้โหนี่มาเต็มเหมือนกันนะครับจะมีเดวี่พรอปเพอร์นะครับแอรอนมอยส์นะครับมีอีฟบิซูมานะครับส่วนตัวรุกกองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นทางด้านนิวมูเปนะครับขนาบด้วยนะซอลลี่มาร์ชและก็ทางด้านทรอสซานะครับเลอันโดทรอสซาก็ถือว่าสภาพทีมของเจ้าถิ่นเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Brighton and Hove Albion นะครับเอาละครับเรามาดูทางด้าน ความพร้อมของอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่านะครับอาร์เซนอลครับก็ต้องบอกว่า ล่าสุดเนี่ยผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับโอ้บุกไปแพ้กับทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบหมดรูปเหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้พวกเขานะครับ ต้องพ่ายแพ้กับทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เล่น โดนใบแดงได้ด้วยนะครับนั่นก็คือทางด้านดาวิดลุยส์นะครับไปดูความพร้อมของอาร์เซนอลกันบ้างครับอาร์เซนอลนี้บอกไปก็มีตัวเจ็บเพียบเลยครับนัดล่าสุดก็เสียทางด้านปาโบมารีกานิชาก้าที่เจ็บนะครับส่วนที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วทางด้านคาลัมแชมเบอร์นะครับเซริกโซอาเรส ก็เรียกว่านั่นคือ4ตัวที่เจ็บแล้ววันนี้ยังไม่มีทางด้านดาวิดลุยส์ที่ติดโทษแบนจากใบแดงนะครับที่เจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนะครับรวมถึงเซนเตอร์อีกหนึ่งคนก็คือโซเคติสปาปาตตุโปลอสก็ทำให้ทางด้านมิเกลเตต้าค่อนข้างจะปวดหัวทีเดียวนะครับว่าจะจัดตัวอย่างไรในการมาเจอกับไบรตันก็รู้อยู่แล้วว่าไบรตันเล่นในบ้านนะครับค่อนข้างจะเป็นทีมที่เหนียวแน่นอยู่แล้ว เรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของด้านอาร์เซนอลที่คาดว่าจะลงสนามกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูครับคงเป็นหน้าที่ของแบเลโนเช่นเดิมนะครับส่วนแบ็คขวานะครับก็เป็นเบคตอร์เฮยรินนะครับส่วนทางด้านซ้ายก็เป็นบูโยซาก้าแล้วก็คู่เซนเตอร์นะครับวันนี้ต้องใช้บริการของร็อบโฮดิ้งนะครับคู่กับโคดานมุสตาฟีนะครับก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่มีแล้วสำหรับเซนเตอร์ฮาฟของทางด้านอาร์เซนอลนะครับส่วนคู่กองกลางนะครับวันนี้เพราะพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับคู่กองกลางก็จะเป็นมาเตโอเกนดูซี่นะครับคู่กับดานี่เซบายอสนะครับเซบายอสนี่ก็เป็นตัวสำรองที่ลงมาในเกมที่แล้วส่วนตัวรุกครับวันนี้ทางขวาเป็นนิโคล่าเปเป้นะครับตัวเพลย์เมเกอร์ด้านในเป็นโจเซฟวิลล็อกแล้วทางด้านซ้ายเป็นทางด้านปีแอร์เอมริกโอบาเมยองนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้ายังคงใช้บริการของอเล็กซานเดอร์ลาคาเซตเหมือนเดิมนะครับโดยคู่นี้นะครับสถิติการเจอกันนะครับในหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับสถิติรวมทั้งหมดเนี่ยเจอกันทั้งหมด15นัดด้วยกันนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนที่เหนือกว่านะครับเพราะว่าการชนะของไบรตันเนี่ยชนะทั้งหมด4ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน3ครั้งและเป็นอาร์เซนอลที่ยัดเยียดความปราชัยให้ได้นะครับถึง8นัดก็ถือว่าอาร์เซนอลนะครับค่อนข้างจะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับแต่จะให้วิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าผมว่าถือว่าเป็นเกมที่สูสีเลยนะครับสำหรับทางด้านไบรตันกับอาร์เซนอลในชั่วโมงนี้ครับไบรตันอยู่อันดับที่15แน่นอนว่าพวกเขาต้องการแต้มนะครับเพื่อจะขยับขึ้นไปให้ห่างโซนตกชั้นมากที่สุดนะครับส่วนในด้านอาร์เซนอลเองก็ต้องการ3แต้มเพื่อจะไปลุยอย่างน้อยยูโรปาลีกนะครับเอาละครับรูปเกมผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับที่เรียกว่าไม่น่าจะ ตั้งรับเท่าไหร่นะครับด้วยการเล่นในบ้านอยู่แล้วนะครับใน เอเม็กซ์ สเตเดียมพวกเขามั่นใจอยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่ทั้งคู่แลกกันสนุกนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเองก็ต้องอาศัยจังหวะสวนกลับโดยมีทีเด็ดอยู่ที่ทางด้านอเล็กซานเดอร์ลาคาซัตและก็ปีแอร์เมริกโอบาเมยองนะครับแต่ว่าถ้าดูภาพรวมนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยจะแลกสนุกอย่างที่บอกแต่สุดท้ายเนี่ยจะไม่มีทีมไหนที่ได้ชัยชนะไปนะครับคู่นี้จะจบกันลงด้วยผลเสมอนะครับสำหรับคู่นี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับคู่แรกนะครับในเวลา 3 ทุ่มนะครับทางด้านไบรตันเจอกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็ สั้นๆนะครับคู่นี้ฟันธงเลยครับเสมอนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ 5 ทุ่มกันต่อนะครับ 5 ทุ่มใครเจอใครครับไปดูกันครับ ถ้าทุกวันนี้ครับจะเป็นการเจอกันของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพบกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับจะเจอกันที่ สนาม ลอนดอนสเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็เวสต์แฮมชั่วโมงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ผลงานก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านเดวิดมอยนะครับ ก็ถือว่าแหมต้องพิสูจน์ผลงานกันอีกสักพักสำหรับเดวิดมอยส์ครับ <coughs> เอาละครับเดี๋ยวเราพูดถึงสถิติคู่นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 48 นัดนะครับเป็นเวสต์แฮมที่ชนะไป 18 นะครับเสมอกัน 11 แล้วก็วูฟแฮมตันวันเดอร์เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเอาชนะไปได้ 19 นัดนะครับก็ถือว่าสูสีครับคู่นี้เจอกันน่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะครับส่วนอันดับของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นวูฟแฮมตันที่ดีกว่านะครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 7 อยู่นะครับ29 นัดมี 43 คะแนนส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ย29 นัดมี 27 คะแนนนะครับไปดูความพร้อมของเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่า ก็กลับมาฝึกซ้อมกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ เรียกว่าตัวผู้เล่นหลักๆที่เขาเคยใช้งานนะครับของเดวิดมอยก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ โดยความพร้อมของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเช็คตัวผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่ามีตัวที่ต้องเช็คความฟิตแค่คนเดียวนะครับนั่นคือแองเจโล ออกบอนนานะครับซึ่งวันนี้คาดว่าเดวิดมอยน่าจะส่งเล่นตัวหลักลงสนามมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับอาจจะดูแปลกนิดนึงนะครับผู้รักษาประตูของทางด้านเวสต์แฮมจะเป็นลูคัสฟาเบียงสกี้นะครับคู่เซนเตอร์ก็อังเจโล ออกบอนนาก็มีลุ้นออกตัวจริงนะครับคู่กับทางด้านอิซาดิยอปส่วนแบ็คขวาเป็นไรอันเฟเดริกนะครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านแอรอนแคสเวลตัวรับวันนี้จะใช้ดีแคนไลส์นะครับกองกลาง 4 คนเนี่ยคู่กลางก็จะเป็นทางด้านโทมัสซูเชกนะครับคู่กับมาร์คโนเบิลส่วนผู้เล่นทางด้านขวาก็เป็นเจอร์ราร์ดโบเวนนะครับส่วนผู้เล่นริมเส้นด้านซ้ายเป็นมิคาเอลอันโตนิโอนะครับส่วนกองหน้าก็เซบาสเตียนอัลเลนะครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวครับสำหรับสภาพทีมของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ส่วนทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับเดี๋ยวเราไปเช็คความพร้อมของทีมหมาป่าหน่อยนะครับของนูโนเอสปริโตนะครับซานเชสก็ถือว่าโอ้โหเป็นทีมที่สร้างผลงานได้อย่างเหลือเชื่อนะครับฤดูกาลนี้ขยับมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางได้นะครับสำหรับลูกทีมของนูโนเอสปริโตนะครับ โดยผลงานพวกเขาเนี่ย ก็ต้องเรียกว่า กองหน้าอย่างทางด้านราอูลคิมิเนสหรือว่า ทางด้านเดียโก้จอต้านี่ทำได้ดีเหลือเกินนะครับโดยความพร้อมพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าทีมเนี่ยสมบูรณ์แบบสุดๆนะครับวันนี้พวกเขานะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับโดยคาดว่านูโนเอสปริโตจะจัดมาในระบบ 3-4-3 ที่ถนัดนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านลุยบาติซิโอนะครับยังเล่นอยู่เหมือนเดิมแนวรับ 3 คนก็วิลลี่โบลี่นะครับโกโนคอดี้แล้วก็โรแมงซัสนะครับส่วนกองกลาง 4 คนคู่ตรงกลางจะเป็นลูเบนเนเวสคู่กับเจามูตินโญ่นะครับส่วนทางด้านซ้ายนะครับรูเบนเวียเก้จะได้ลงนะครับส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นแมตต์โจฮาตี้ ส่วนตัวรุกด้านบนถือว่าน่ากลัวมากนะครับริมเส้นด้านขวาเป็นอาดามาตาโอเร่ด้านซ้ายเป็นเดียโกจอต้าหน้าเป้าจะเป็นราอูลคิมิเนสนะครับสำหรับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับคู่นี้อย่างที่บอกไปครับเจอกันมาสูสีพอสมควรนะครับสถิติทั้งคู่นะครับเหลื่อมๆชนะกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าให้มองคู่นี้นะครับว่าใครจะมีฝ่าย ได้เปรียบกว่านะครับก็ยังคงมองว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับปีนี้ถือว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะครับแม้ว่าจะประสบปัญหาในช่วงโควิดนะครับอาจจะซ้อมน้อยแต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพนะครับที่ดูแล้วเหนือกว่าเวสต์แฮมเดวิดมอยเข้ามาคุมทีมก็ยังผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมว่าคู่นี้นะครับจะเป็นเกมที่ทางด้านเจ้าถิ่นพยายามเปิดบุกเข้าใส่แต่ว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ก็จะอาศัยการตัดบอลจากแดนกลางนะครับแล้วก็เปลี่ยนจังหวะกลับไปเป็นเกมรุกแล้วก็น่าจะด้วยทีเด็ดขาดของกองหน้าครับน่าจะเป็นวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่สามารถบุกมาเฉือนชนะได้นะครับด้วยสกอร์แบบเฉือนๆและมีสกอร์ทั้งคู่นะครับน่าจะประมาณ2ประตูต่อ1นะครับก็น่าจะประมาณนั้นสำหรับคู่ที่2ของวันนี้นะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์แต่จริงๆเป็นคู่ที่3ในการแข่งขันนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของ ทีมเรียกว่าทีมก็ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับสำหรับทางด้าน บอร์นมัธนะครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซที่ Vitality Stadium นะครับในเวลา 1:45 น.นะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าอันดับเนี่ยโอ้โหต่างกันพอสมควรนะครับเพราะว่าเจ้าถิ่นนะครับบอร์นมัธเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่อันดับที่18ของตารางครับปีนี้เอ็ดดี้ฮาวเครียดเหลือเกินนะครับ29นัดมีเพียงแค่27คะแนนนะครับส่วนคริสตัลพาเลซนะครับอยู่อันดับที่11นะครับของรอยฮัสซันเนี่ย29นัดมี39คะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าอันดับต่างกันอย่างเหลือเชื่อนะครับแล้วคริสตัลพาเลซอย่างที่เรียนไปเนี่ยพออยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีลุ้นไม่ว่าจะเป็นการเรียกว่าลุ้นพื้นที่ยุโรปก็ดูค่อนข้างจะยากตกชั้นก็คงไม่มีแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูความพร้อมกันบ้างดีกว่าสำหรับคู่นี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของเจ้าถิ่นกันก่อนดีกว่านะครับ เจ้าถิ่นบอลหมัดนี่ก็ต้องเรียกว่ากลับมาซ้อมก็ดูมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยผู้เล่นหลายๆคนที่เจ็บเนี่ย ก็เรียกว่าได้กลับเดินหน้ากลับเข้ามาสู่ทีมแล้วนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยวันนี้จะเล่นใน Vitality Stadium นะก็ถือว่า น่าจะมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีกว่านะฮะแต่ว่าไม่มีแฟนบอลนะก็อาจจะทำให้เรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบมันก็จะไม่มีเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับโดยตัวผู้เล่นของด้านบอลหมัดนะครับ ก็จะมีเช็คความฟิตก็จะเป็นฟิลิปบิลลิงนะครับเดวิดบรูคส์พวกนี้นะครับส่วนชาลีดาเนียลส์เนี่ยเจ็บไปแล้วแน่นอนส่วนไรอันเฟเซอร์เนี่ยมีข่าวว่า comeback นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า จะกลับมาลงสนามหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวยัง เรียกว่ายึกยักยึกยักอยู่นะครับว่าจะเล่นต่อให้จบฤดูกาลแล้วเพราะเจ้าตัวแสดงอาการนะครับว่าอาจจะไม่เล่นต่อจนจบฤดูกาลนี้แต่ว่ารอย้ายทีมในฤดูกาลหน้าเลยนะครับเดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงของด้านบอลหมัดที่เอ็ดดี้ฮาวคาดว่าจะส่งลงสนามในวันนี้นะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็จะมีทางด้านแอรอน สแรมเดลนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นคริสเมฟัมคู่กับทางด้านสตีฟคุกนะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยก็จะเป็นอดัมสมิธส่วนทางซ้ายอาจจะขยับนาธานอาเก้ออกไปเล่นแบ็คซ้ายก่อนนะครับส่วนกองกลาง3คนนะครับโอ้โหมากันเต็มเหมือนกันครับเจฟเฟอร์สันเลอมาฟิลิปบิลลิงส์นะครับแล้วก็มีทางด้านลูอิสคุกนะครับตัวรุกวันนี้น่าจะใส่เต็มเจอกับทีมที่ระดับไม่ต่างกันมากนะครับก็จะมีทางด้านโจโชคิงนะครับแล้วก็เดวิดบรูคส์อาจจะผ่านความฟิตและหน้าเป้าก็คงเป็นคาลัมวิลสันนะครับที่ยืนปักหลักอยู่แล้วนะครับนั่นคือความพร้อมนะครับของทางด้านเจ้าถิ่นบอลมัดนะครับ ก็ดูแล้ว น่าจะ จัดทุบชับใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าบอลมัดเนี่ยอยู่ที่18นะครับมันก็ต้องดิ้นรนให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยในลีกสูงสุดให้ได้นะครับ เราไปดูทีมจากลอนดอนบ้างครับอย่างทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับก็ต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซในวันนี้เนี่ย รอยฮอดสันเตรียมจัดชุดใหญ่ได้เลยนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยครับ โดยวันนี้คาดว่ารอยฮอดสันจะมาในระบบ 4-5-1 ตามสไตล์ที่ถนัดนะครับหลังแน่นสวนกลับให้เร็วนะครับโดยผู้รักษาประตูของเขานะครับน่าจะเป็นทางด้านวิเซนเต้ กุเอต้านะครับที่ยืนเป็นหลักตลอดในฤดูกาลนี้นะครับคู่เซนเตอร์ก็จะมีเจมส์ทอมกินนะครับมีทางด้านแกรี่เคฮิลแบ็กซ้ายนะครับเป็นหน้าที่ของแพทริกฟานอันโฮส่วนแบ็กขวาเป็นของโจเอลวอร์ดนะครับส่วนกองกลางเนี่ย5คนก็จะแบ่งเป็นตัวรับนะครับก็จะเป็นเจมส์แมคคาร์ที่คู่กองกลางก็จะเป็นเจมส์แม็กอาเธอร์คู่กับทางด้านชิค คุโยเต้นะครับส่วนทางขวาจะเป็นหน้าที่ของจอร์แดนอายิวนะครับวิงซ้ายเป็นวิลเฟรดซาฮาและกองหน้าก็จะเป็นคริสยองเบนเตเก้หรือคริสเตียนเบนเตเก้นะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการเจอกันนะครับเจอกันมา10นัดนะครับก็เรียกว่าเท่ากันเลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างชนะกันมา3นัดและเสมอกัน4นัดนะครับสำหรับการเจอกัน10นัดของทั้งคู่นะครับก็เรียกว่า สูสีคู่คี่ทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นหน้าไหนนะครับแต่ว่าด้วยอันดับแล้วก็เรื่องความกดดันนะครับต้องยอมรับว่าบอร์นมัธมีความมุ่งมั่นและความกดดันมากกว่าและการได้เล่นในบ้านคือการที่พวกเขาต้องชิงความได้เปรียบแม้ว่าจะไม่มีแฟนบอลก็ตามนะครับยังไงก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับแล้วตัวผู้เล่นที่พวกเขาเนี่ย เจ็บไปก่อนหน้านี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ววันนี้ก็น่าจะฟิตลงสนามหลายคนนะครับเมื่อเทียบกับพาเลซที่ความมุ่งมั่นมันน้อยลงไปนะครับแล้วประจวบเหมาะกับทางด้านรอยฮัสซันเองก็เป็นคนที่ถนัดเล่นเกมรับและสวนกลับก็ต้องอยู่ที่ว่าเจ้าบ้านครับจะคมขนาดไหนนะครับทีเด็ดของคาร์ลวิลสันจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับแต่ผมเชื่อว่าลูกเกมนะครับอย่างที่เรียนครับด้วยความกดดันด้วยความมุ่งมั่นนะครับบอร์นมัธดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเป็นบอร์นมัธที่เปิดเกมเข้าใส่ทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับก็ขึ้นอยู่กับกองหน้าเลยครับว่าจะจบคมหรือไม่ถ้าจบคมผมเชื่อว่าวันนี้นะครับท้ายที่สุดจะเป็นเกมของบอร์นมัธและพวกเขาจะเก็บ3คะแนนเพื่อขยับนะครับจากอันดับ18ให้ได้นะครับถ้าชนะนะครับไม่นับรวมทีมอื่นนะครับพวกเขาจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่14หรือ15ได้นะครับก็คิดว่าคู่สุดท้ายนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าถิ่นบอร์นมัธนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซไปได้นะครับเอาละครับส่วนท่านผู้ชมท่านไหนนะครับวันนี้ ได้ดูแล้วถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามทาง Facebook รวมถึงกด Subscribe นะครับและสั่นกระดิ่งที่ทางด้านช่อง Channel YouTube ด้วยนะครับส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ